Thank you เขาได้ขนมได้ลูกอม We need a sword, we need a costume. <laughs> Me it is okay. ต้องรอคิวหมดเพราะว่าคนเยอะมากแล้วคนแน่น ยินดีต้อนรับเข้าสู่สดิ้งต่างแดนนะคะ อีฉันหายแวบมาเลยที่ Cologne Germany นะคะ วันนี้มี business invitation ที่สามีได้รับมาเปิดตัวอะไรสักอย่างหนึ่งอีฉันก็ไม่ทราบ แต่ว่ามาตรงกับงาน carnival เธอได้ยินเสียงเพลงไหมเธอ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ เดี๋ยวให้เดินดูหนึ่งรอบนะคะ มีดีเจนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้คือส่วนของงาน carnival นะคะ อยู่ที่โรงแรมเมอร์เคียว Cologne Germany นะจ๊ะเขาเชิญมางานเปิดตัวหรือว่างานรีวิว business อะไรของเขานั่นแหละ แต่เราก็ได้ติดพ่วงมาด้วยเพราะเขาเชิญทั้งสามีแล้วก็ภรรยานะคะ นี่ก็เป็นป้ายชื่อของเราสองคน แล้วก็สามีก็อยู่ในห้องทำงานในห้องประชุมนะคะ ส่วนเราก็ไปเดินล่อนวันนี้เราจะพาไปชม carnival นะคะ งานเทศกาลรื่นเริงนะคะ ที่โคโลนประเทศเยอรมนีนะจ๊ะ ความวุ่นวายในโรงแรมแล้วนะคะ เราก็จะออกมาข้างนอกนะคะ เพื่อที่จะมาชมขบวนพาเหรดนะคะ วันนี้ก็จะมีขบวนพาเหรด งาน carnival ที่โคโลนนะคะ วันแรกนะคะเดี๋ยวเขาจะมาที่นี่เห็นไหมคะมาแล้วมาแล้วนู่นนู่นขบวนก็จะมีตำรวจนำขบวนมานะคะ มาเธอดู พวกเธอดู สนุก เยอรมนีนะคะ ของโคโลนี่วันแรกนะคะฮัลโหล สวัสดีค่ะฮัลโหล ฮัลโหลอู้ พี่ฮัลโหลอ้อมสวยนะได้ดอกไม้ บอกผมว่าฉันสวยฉันได้ดอกไม้เห็นไหมแล้วก็จะโบกมือให้ฮัลโหล ทุกคนเขาจะแต่งตัวมาจัดเต็มแต่ฉันไม่ได้แต่งมาฉันก็เลยไม่ได้ของขนมลูกอมเยอะอะไรอย่างนี้ Thank you เขาได้ขนมได้ลูกอม Thank you hello โอ้ย thank you thank you ได้ขนมไวกิ้งหรืออะไรอุ้ยเท่ฉันชอบ ฮัลโหล ยิ้มมันหวาน Hi hello ทักทาย Hi thank you hello ได้แล้วค่ะดอกไม้หนึ่งดอก ได้แล้วค่ะ ได้อีกหนึ่งดอกค่ะค่ะข้างนอกก็คือเสร็จแล้ว แล้วก็เฮียก็ต้องมารอเช็คอินที่ล็อบบี้นะคะ ได้ห้องแล้วเราก็จะขึ้นไปข้างบน ก็ได้ห้องแล้วก็จะไปเอาของที่รถเพื่อที่จะเข้าห้องนะคะ เช็คอินเรียบร้อยค่ะนี่ 316
363.
363
You sure it's there?
16 this one.
Not 16, 6 3.
No. 63. What I not here then. อ้าวหาห้องไม่เจอ มันวิ่งหนีหยุดเลย หมดโดน เฮีย ฉันหนีก่อน ในห้องก็จะปกตินะคะโรงแรมทั่วไปไม่ได้อะไรนะคะ แต่ขนมของเราคือที่เราได้มาเมื่อกี้ ที่เราได้มาเมื่อกี้ งานของเรายังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าเราได้รับเชิญมาแบบ full board มันก็จะมีโปรแกรมว่าตอนเช้าเรามาถึงเฮียจะต้องไปเข้าห้องประชุม คือต้องไปดูเรื่อง business เรื่องอะไร แต่เขาได้รับเชิญมาเป็นคู่นะคะ เอาภรรยามาด้วย ภรรยาก็จะไปนั่งสังสรรค์เฉพาะวงภรรยากับพี่ๆเขาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จะไปกินดื่มคุยกันเรื่องธุรกิจนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จทีนี้เราก็จะมาพักกันก่อน แล้วหลังจากนั้นตอนเย็นก็จะไปกินข้าวเย็นด้วยกัน ก็จะมีดินเนอร์นะจ๊ะ เราจะไปดูกันตอนนี้เราจะไปเอากระเป๋าที่รถแล้วก็ขึ้นมาที่ห้องก่อนพักก่อนนิดนึงนะคะ
A few moments later.
ตอนนี้เราจะไปในเมืองกันนะคะ เราจะไปเดินในเมืองโคโลนกันว่าเขาจะสนุกสนานขนาดไหน เพราะเราอยู่ข้างรอบนอก คนไม่ค่อยเยอะ เราจะเข้าไปหาคนกันเถอะโคโลนจะมีจุดเด่นตรงที่ว่านางจะมีchurch นะคะแบบโบสถ์ที่สวยงามมากๆ ซึ่งเราก็จะไปตรงนั้นกัน แต่ว่ากว่าเราจะเดินไปถึงนะ เราก็เหนื่อยแหละ ดู costume ทุกร้านนะก็ทุกคนแน่นทุกคนไปซื้อได้เลยตอนนี้ฉันไปซื้อ B I buy now I come buy.
Let's go again then.
Yeah, we summer นะ Oh yeah, we don't buy yet. We need a suit. We need a costume. <laughs> เราไม่ซื้อ Me it is okay enough because I have the hat already.
You.
ฉันมีหมวก And you we just take one hat here, hubby, and not too much. Yeah, okay. เอาหมวก ที่โคลนก็คือว่าทุกคนจะต้องรอคิวเข้าผับเข้าบาร์เห็นไหม มันจะมีทุกร้านต้องรอคิวหมด เพราะว่าคนเยอะมากแล้วคนแน่น ก็คือว่าต้องให้คนอื่นออกมาก่อนเราถึงจะเข้าได้ แล้วก็เก็บค่าเข้าด้วยนะคะ ค่าเข้าคนละ 10 ยูโรนะคะ จะให้ดูชุด costume แต่ละนาง ก็คือรถ ทุกคนคือเป็นตัวเองนะอยากแต่งอะไรแต่ง อยากทำอะไรทำสุด ที่นี่จะขึ้นชื่อเรื่องโบสถ์นี้โบสถ์สีดำ เราก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ แต่เรามาถึงแล้ว เห็นไหม สวยมากนะคะทุกคน ไทย สวัสดีค่ะ It's closed. Oh, open. เขาบอกสวัสดีครับปะสัน ไทยมากินเลยมาสันสวัสดีครับปะสันไปค่ะ สวัสดีครับค่ะ มากินค่ะ กินข้าวร้านอาหารไทย สั่งผัดกะเพรามากิน แล้วเธอฟังเพลง หมอลำมาก ฉันเหมือนกินข้าวอยู่ป่าตองภูเก็ต เผ็ดมากพี่ เผ็ดเด้อ กินข้าวก่อนเนาะ
A few moments later.
การดื่มเบียร์ที่นี่นะคะเขาบ่ดื่มเทละแก้วเด้อเขาดื่มเทละถาดคนเทก็คือเก่งมาก ก็คือคืนนี้ก็จะยืนอยู่ตรงนี้ยาวๆจ้า ตัดภาพมาตอนเช้าเลยนะคะ หลังจาก carnival เมื่อคืนปาร์ตี้พวกอีฉันก็คือบอกว่า เมา ภาพ จัด
Ik volgende week wel een beslissing pakken.
เบียร์ก็ทำงานต่อไป เรากำลังจะไป check out แล้วก็กลับบ้านไปหาเด็กๆกันนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อนะคะ เดี๋ยวจะ มาลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Oké.